ครับผมสวัสดีครับพบกับอาจารย์อั๋นอีกแล้วนะครับมื้อนี้ อาจารย์อั๋นพามาย่างเล่นหน้าวัดครับ บรรยากาศดีครับลมเย็นสบายอยู่ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา กล้องอาจจะส่ายๆนิดหน่อยครับบรรยากาศบ้านเฮา หน้าวัดครับอากาศดีครับมื้อนี้ มื้อนี้เส้นหน้าวัดนี่เพิ่นปิดประตูไว้บ่ให้เข้าเด้อ มันก็เลยเบิ่งโล่งๆแหน่ แต่แปลกใจหน่อยหนึ่งคือ เอ่อปิดด้านหน้าแต่เปิดด้านข้างเออ มันก็จักจั่งใดดอกเนาะ <laughs> โอ้ยเอาว่ากันไปตามว่าครับ มื้อนี้บรรยากาศลมเย็นสำบายครับอีหลีอยู่ริมโขงนี่ลมแรงขนาดเขาว่านะครับ หน้าวัดเขามีกิจกรรมหยัง นิดนึง เดี๋ยวเราย่างมาเบิ่งกันเด็กน้อยโรงเรียนธาตุพนม ไปครับอาจารย์อั๋นจะพาย่างไปเบิ่ง เด็กน้อยมาเฮ็ดหยังกันอยู่หน้าวัด เมื่อกี้เขาไป สอบถาม จักหน่อยเบิ่งแล้วเห็นว่า เพิ่นจะไปแข่งบ่ เนาะ ไปแข่งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญว่าซะ เนาะ เป็นโรงเรียนเด็กน้อยโรงเรียนธาตุพนมนะครับ น่าจะเป็นวงปี่พาทย์กลอนอิหยังประมาณนี้ล่ะมั้งครับ เขา เขาจะจัดแข่งวันพฤหัสมื้อนี้เพิ่นก็เลย วันพฤหัสบ่บ่มั่นใจ มื้อนี้เพิ่นก็เลยเอ่อมาจัดซ้อมใหญ่อยู่หน้าวัด นะ เริ่มพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจักคราวว่า เขาจะซ้อมกันเป็นจั่งใดคักอยู่เด้เด็กน้อยก็ได้ เพิ่นมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะชี้แนะแล้วทีนี้ มันต่อเนื่องไง มันต่อเนื่อง มันก็เลยคักนะผมว่า เด็กน้อยเดี๋ยวนี้คันเราดูแลเพิ่นใกล้ชิดดีๆมีผู้ใหญ่ เอ่อคอยสั่งสอนคอยหยังเนี่ย ผมว่ามันไปได้เดะครับฝีมือเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ เก่งเด็กน้อยสมัยนี้เก่งครับ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ คักอยู่เด้อครับนี่ อ่า มีครูบาอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ บ่ได้ปะบ่ได้ทิ้งบ่ได้ปะละบ่ได้ละเลยอะนะครับ เด็กน้อยมันก็เอาล่ะครับแบบนี้ อ่าเว้ามาตั้งนานนี่ก็คืออยากชมเชยครูเพิ่นนั่นแหละ <laughs> จริงๆจริงๆอ่ะเด็กน้อยอ่ะเขามีของอยู่ในตัวอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะปล่อยของออกมาจั่งใดให้มันแบบในเชิงสร้างสรรค์น่ะนะครับ เลยอย่างหนึ่งเมืองเรามันเป็นเมืองวัฒนธรรมเด้แม่นบ่ เราก็ต้องหาปล่อยออกมาในเชิงวัฒนธรรม ที่มันโอเคเด้เห็นบ่ คักได้เด็กน้อยบ้านเรา บ่ได้มีแต่แว่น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 ตอนกลางคืนเด้ สิ่งที่ดีก็มีอ่าสิ่งไม่ดีก็มี จะดีจะบ่ดีก็อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านเมืองเรานี่แหละครับจะเป็นตัวอย่างใดให้เด็กน้อยเขา มื้อนี้คือก็ว่ามาฟังอาจารย์อั๋นจ่มนี่แหละเนาะโอ้มาเบิ่งเด็กน้อยดีกว่าครับ บัดนี้เอามาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ โชว์ดูโชว์ดู โชว์โชว์สักหน่อยได้เมื่อกี้เหมือนแอโรบิกเลย เอารอต้องรอยังว่า จะไปแข่งงานอะไรนี่ ฮะชื่อชื่องานที่จะไปแข่งงานอะไร
ซ้ายแล้วก็ ย่าง
แข่งกลองยาวเฉยอยู่อำนาจอ่ะ จังหวัดไหน
จังหวัดอำนาจครับเป็นงานกาชาด
อ๋ออ๋อเป็นงานกาชาด โอ้ให้ได้ที่หนึ่งมานะ ให้ได้ที่หนึ่งมา เอาให้ธาตุพนมเราดังให้ให้ได้เลย อยู่ชั้นไหนกันเนี่ยมห้ามห้าทั้งหมดเลยไหมมห้ามหกโอ้
เหมือนมหกเลยค่ะ
เอาอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจวิดีโอตัวเองนะ เออช่องช่องอาจารย์อั๋น <laughs> มห้ามหกเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าครับนี่มไหนนี่ เฮ้ยหน้าตาเหมือนมสามเลย ยังเด็กยังเด็ก เอาเป็นกำลังใจเด็กหน่อยครับ นี่เครื่องเสียงเพิ่น กองยาวพระเทพวรมุนีชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนธาตุพนม ติดต่องานเออคักขนาดได้ครับ เห็นบ่ อันใดสร้างสรรค์ก็ชมเชยกันเด้อครับพี่น้องเด้ออย่าด่ากันได้ <laughs> เอามามาสัมภาษณ์หน่อย มาคุยกันธรรมดานี่แหละอย่าบอกสัมภาษณ์ถ้าบอกถ้าบอกสัมภาษณ์แล้วจะอายต้องบอกว่าซ้อมมานานไหม ฮะ ซ้อมซ้อมมานานบ่เอาซาวแท็กบ้านเขาก็ได้เอาซ้อมมานานอยู่บ่
สามวันค่ะ
ซ้อมมาสามมือจะไปแข่ง
นางรำสามวันอันนั้นสามอาทิตย์แล้วค่ะ
โอ้แต่รู้สึกว่าธาตุพนมจะมีโรงเรียนธาตุจะมีไอ้วงปีพาทย์นะโมเมนต์บ่ บ่ได้ไปแข่งกับเขาบ่
อันนั้นเอาไว้บรรเลง
อ๋อถวายพระธาตุอย่างเดียวแต่ว่าไม่แข่งเหรอถ้ามีสนามก็ไปแข่งดิ
ก็ถ้ามีก็ต้องต้องไป
ใช่ไหมโอ้สุดยอด
ไปไปไป
เอาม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 า เอามาครับ อาจารย์อั๋นครับเอออาจารย์อั๋นนะอาจารย์อั๋นพาแด๊ก เออเออเอา เอาเลยเอาเลยเอา เอาโฆษณาช่องเจ้าของเลยเนี่ย <laughs> เอาพร้อมแล้วได้พร้อมแล้วได้ไหม เออ เอาให้กำลังใจเด็กหน่อยเขาด้วยครับ นี่ จัด จัดเต็มขนาดพี่น้องเลย อ๋อ อ่ากำลังซ้อมอยู่ครับลงแข่งที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้ซ้อมครับซ้อม จะไปแข่งต่างจังหวัดครับ ให้กำลังใจเด็กหน่อยนะครับโอ้นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่ช็อตเด็ด น้องๆโรงเรียนธาตุพนมนะครับเพิ่นซ้อมจะไปแข่งนะครับ ไปแข่งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ งานกาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นจัดแข่ง ครับน้องๆเพิ่นก็เลยเอ่อจะไปแข่งกันนะครับ ก็เลยมาซ้อมอยู่หน้าวัด อ้าว กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับนะให้กำลังใจน้องๆเขาด้วยนะครับ นี่มีกล่องสนับสนุนของเอ่อชมรมด้วยใช่ไหม
ครับผม
นะ กล่องสนับสนุนของชมรมด้วย
ชมนะครับ
นี่ครับ สนใจก็มาได้นะครับ อยู่หน้าวัดนะฮะถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันน้องเขาเดินทางนะครับ มามาซอยกัน นี่นี่เป็นบรรยากาศในวัดครับ อากาศเย็นดีครับ ลมกับพัดแห้งแห้งตรงนี้เสียงนกฮ้องจิบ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 โอ้ยบรรยากาศบ้านเรา สุดยอดขนาด ไอ้กล้องสั่นตอนนี้ก็คือลมพัดด้วยครับ <laughs> ลมพัดแห้งขนาด
องคือบ่มัวบ่หนาวบ่หรือแนวใด
อืม
พอดีเนาะ
แม่นครับ ลมแห้งครับ ไฟยางค่อยเบิ่งในข่าวครับเราค่อยออกมา นักท่องเที่ยวก็ยังเข้ามาถ่ายรูปกัน ยังประปรายเนาะครับ นี่ครับ
เอาหันมาดิ หันมาเลย
สวัสดีครับ บรรยากาศแนวนี้แบบนี้กินข้าวจี่ฮ้อนๆเออแม่นแม่นครับเป็นความครับ ผมคือทอดข้าวจี่ฮ้อนๆแบบอาบไข่และจี่ฮ้อนๆแล้วแบบบ่ต้องถามมันเย็นน่ะนะแบบกัดเข้าไปโลดแบบเฮ้ยแฮงเว้าแฮงน้ำลายไหลเลยบัดนี้นะมาธาตุพนมคันบ่มีข้าวจี่ก็จะเป็นเอ่อมันแก้วแล้วเนาะแม่นบ่แต่ว่าอากาศแนวนี้คือฮอดข้าวจี่หลายกว่าเอาครับ เดี๋ยวเราจะลองไปอ่าสัมภาษณ์ครูเพิ่นเนาะครับผู้ฝึกผู้ควบคุมจะเข้าล่ะอ่าก็จะยุติการถ่ายทอดสดเพียงส่ำนี้ล่ะครับเดี๋ยวจะเข้าเนาะเดี๋ยวลองสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งดูว่าเราจะติดตามชมในช่องทางไหนแหน่เป็นแนวใดครับบรรยากาศภาพนี้โอ้คักขนาดเด้พระธาตุพนมโอ้สวยงามสวยงามเอาครูแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับพบกันอยู่แล้วเนาะแต่ก่อนนี้พินพาดผมครูอาร์ตครับนายรัตนะธนวัชรสันติครับ
อ่า ครับ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้กำลังมีปัญหาเดี๋ยวแก้ไขวงกลองยาวนะฮะของโรงเรียนธาตุพนม
อ่า อ่า
ชื่อวงกลองยาวพระเทพวรมุนีพระเดชพระคุณท่านพ่อพระเทพวรมุนีท่านเจ้าวาด
อืม
ท่านสนับสนุนเมตตาซื้ออุปกรณ์แล้วก็มีการฟื้นฟูวงกลองยาวโบราณขึ้นเป็นทั้งแบบโบราณและแบบประยุกต์ครับวันนี้จะมาจะมาซ้อมถือว่าให้เด็กได้ลองสนามได้เจอนักท่องเที่ยวจะได้ไม่ประหม่าไม่ตื่นเต้น
อ่า อืม ใช่ใช่เห็นด้วย
ไปในตัวนะฮะก็เป็นการซ้อมก็จะได้เห็นปัญหาด้วยก็ไม่เป็นไรนะเห็นปัญหาด้วยว่ามันเป็นอะไรก็ให้เด็กได้แก้ปัญหากันไป
อ่า ดีแล้วเป็นตอนนี้อย่าเป็นตอนแข่งอ่าแล้วจะไปแข่งที่ไหนเนี่ย
เราจะไปเวทีของงานกาชาดของจังหวัดอำนาจเจริญ
วันไหน
วันที่สองธันวาครับ
วันที่สองธันวา
ขอกำลังใจให้ลูกหลาน
สองอ๋อสองธันวา
ธาตุพนมเราด้วยนะครับ
อ่าแล้วทีนี้มีช่องทางมีช่องทางการรับชมไหมทางทีมงานจะไลฟ์สดให้ชมไหมอะไรเงี้ย
เอ่อไม่มั่นใจเลยครับตอนนี้ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจแต่ว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ
ขอบพระคุณครับ
ทีมงานครูอาร์ตนะครับอ่าให้ครูอาร์ตแก้ไขปัญหาต่อนะครับอ่านะครับยังไงเราก็มาเป็นกำลังใจให้ครูอาร์ตกันนะครับนะครับอ่าครับผมอ่าโอเคอาจารย์อั๋นก็มาแนะนำนะครับมาพาดูบรรยากาศก่อนแข่งขันจริงหน้าวัดพระธาตุพนมตอนนี้ให้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับยังไงเราก็จะขอยุติการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดเข้าไปกดให้หมดแชร์ให้อย่าให้เหลือนะให้ธาตุพนมเราดังเต็มที่เลยนะฮะโอเคครับยังไงอาจารย์อั๋นก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมอาจารย์อั๋นพาเลาะพาแด๊กนะฮะแล้วก็เพจข่าวนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย